Happy Pride Month นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Venio Product Update นะครับของครึ่งปีแรกใน สองพันยี่สิบสาม เรายังมีการพัฒนาปรับเปลี่ยนอะไรอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับ เริ่มต้นฟีเจอร์แรกเลยเป็นในเรื่องของ Custom Customer Tab
ฟีเจอร์ Customer Tab เนี่ยครับก็จะเป็นฟีเจอร์สำหรับตัว Package Pro ผู้ใช้งานนะครับมีระบบที่ใช้งานอยู่แล้ว เช่นเป็นระบบภายนอกครับผมยกตัวอย่างเป็นตัว Stock นะกัน ปัจจุบันเนี่ยเราก็ใช้ตัว Venio อยู่แล้ว แล้วก็มีระบบของ Stock เนี่ยซึ่งสามารถดูข้อมูลลูกค้าได้เหมือนกันนะครับเราก็จะยกตัวระบบของ Stock เนี่ยสามารถมาแสดงผลในตัวระบบของ Venio ได้เลยนะครับก็คือเรียกว่าครบจบใน Venio ได้เลยครับผม
ถัดไปก็จะเป็นการเน้นในเรื่องของการเชื่อมต่อเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของฟีเจอร์ด้าน Webhook ครับผม
ก็เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญมากนะครับใน Ecosystem ของ Venio นั่นเองสำหรับ Package Pro นะครับวันนี้ถ้าลูกค้ามีระบบอื่นๆนะครับที่เชื่อมต่อกับระบบของ Venio อยู่แล้วนะครับเราก็สามารถมาเชื่อมกับ Webhook ได้เลยนะครับสำหรับตัว Webhook เนี่ยเราจะมีอีเวนต์ให้ประมาณ ห้า อีเวนต์หลักๆก็คือจะเป็นการสร้างลูกค้าสร้างค่าใช้จ่าย หรือว่ามีการเกิดค่าใช้จ่ายที่จ่ายเงินแล้วนะครับเหล่านี้เราจะเรียกว่าอีเวนต์นะครับถ้าเกิดมีอีเวนต์อะไรก็ตามเกิดขึ้นนะครับเราก็จะส่ง Webhook เนี่ยไปที่บริษัทหรือว่าทางทีม ไอ ที ทราบนะครับทางทีม ไอ ที เนี่ยเรียก เอ พี ไอ มาดึงข้อมูลเหล่านี้จากอีเวนต์ต่างๆเหล่านี้นะครับเข้าไปที่บริษัทได้เลยนะครับแล้วก็จะสามารถไปประมวลผลเอาไปใช้งานต่อได้ครับอันนี้มันก็จะทำให้ระบบเนี่ยมันเรียลไทม์มากยิ่งขึ้นด้วยครับผม
อำนวยความสะดวกให้ Venio สามารถเชื่อมต่อกับระบบอื่นๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบ In-house ของทางลูกค้าเองนะครับ ดี สามหกห้า ระบบ Dynamic ระบบ อี อาร์ พี ต่างๆ การอนุมัติหรือว่ามีการ approve แล้วนะครับใน Venio ก็จะมีการเด้ง Webhook เพื่อส่งข้อมูลไปนะครับให้ทีม Dev ภายในหรือว่าทีม Developer ของตัวบริษัทเองของทางลูกค้าเองเนี่ยสามารถเขียนแล้วก็เอาข้อมูลนี้จัดการเข้าระบบ อี อาร์ พี ภายใน เรารองรับการเชื่อมต่อกับ Google Data Studio แล้วนะครับ มันช่วยเรายังไงได้บ้างฟีเจอร์นี้
ทางผู้ใช้งานเนี่ยสามารถมาดึงข้อมูลต่างๆจาก Venio แล้วก็สามารถนำไปประมวลผลนำไปวิเคราะห์เป็นรายงานที่เหมาะสมกับบริษัทได้เลย แล้วก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์ด้านอื่นๆต่อไปด้วยครับผม
ถ้าเป็นในเรื่องของการเชื่อมโยงนะครับ เราก็มีการเพิ่มฟีเจอร์นะครับรองรับการล็อกอินให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือรองรับการล็อกอินผ่านโซเชียลมีเดีย channel ต่างๆนะครับ อันนี้เราก็รองรับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Apple ไอ ดี หรือว่า Line ถัดไปนะครับที่เรามีการปรับปรุงเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของการจัดการในเรื่องของไฟล์นะครับ เก็บข้อมูลไฟล์แนบต่างๆ หรือว่า File Management นั่นเองนะครับ
ก็คือเรา redesign ใหม่หมดเลยครับ เพิ่มหมวดหมู่ของประเภทไฟล์นะครับ เช่น สมมติการทำธุรกิจเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของสัญญาใช่ไหมเราก็อาจจะสร้างประเภทไฟล์ที่เป็นชื่อว่าสัญญาขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าเรามีการเซ็นสัญญากับลูกค้าแล้วเนี่ยเราก็สามารถนำสัญญาเหล่านั้นนะมาอัปโหลดเพื่อเก็บไว้ใน Venio ได้เลย ตอนใช้งานเราก็จะได้ไม่ต้องไปหาว่าเฮ้ยเอกสารตัวนี้ไปอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร ก็เพียงแค่เปิด Venio ที่เดียวแล้วก็สามารถดูข้อมูลดูไฟล์ต่างๆ เหล่านั้นได้เลยครับผม สำหรับค่าใช้จ่ายรอบนี้นะครับเราเพิ่มเรื่องของ workflow การอนุมัติค่าใช้จ่ายขึ้นมานะครับก็จะเป็นอนุมัติค่าใช้จ่ายตามวงเงินนั่นเองนะครับถ้าสมมติหัวหน้าระดับนี้ครับเราสามารถกำหนดได้เลยว่ามีวงเงินอนุมัติเท่าไหร่ ถ้าลูกน้องหรือว่าพนักงานเนี่ยครับเบิกค่าใช้จ่ายขึ้นมาเนี่ยมันก็จะวิ่งตามสายบังคับบัญชาขึ้นมาจนเจอหัวหน้าที่มีวงเงินครอบคลุมกับที่ขอเบิกไปนะครับ นอกจากนี้เราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับว่าจะข้ามไปยังหัวหน้าที่มีวงเงินครอบคลุมที่สามารถเบิกได้เลยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้ flow ของการเบิกเนี่ยสั้นลงด้วยครับผม
เอาวงเงินมาสามารถกำหนดใน workflow การอนุมัติในเงื่อนไขการอนุมัติได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราปรับเปลี่ยนขึ้นมาใหม่ โดยรวมสำหรับครึ่งปีแรกก็มีประมาณนี้ที่เราอยากจะถือโอกาสไฮไลท์นะครับก็จะเห็นว่าเรายังมุ่งมั่นที่จะทำ Venio ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับมีการเชื่อมโยงกับระบบอื่นๆ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าลูกค้าจะได้ประโยชน์จากฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่เรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆรายที่ไว้วางใจในการใช้ Venio กับเราครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ